สวัสดีครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ต้องการให้นายหน้าหาสต็อกได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น วันนี้ AgentAble กลายเป็นแอปพลิเคชันสำหรับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ อันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่กำลังจะกลายเป็นพาร์ทเนอร์คนสำคัญบนโทรศัพท์มือถือของนายหน้าทุกคน โดยนายหน้าสามารถหารายได้จากสต็อกที่มีการอัปเดตตลอดเวลา อีกทั้งยังสามารถพัฒนาทักษะการเป็นนายหน้ามืออาชีพ จากการเรียนในรูปแบบของคอร์สออนไลน์และออฟไลน์ มาดูกันเลยครับว่าในปีนี้เรามีฟีเจอร์และเครื่องมืออะไรใหม่ๆ มาให้ใช้กันบ้าง iStock ยังคงเป็นฟีเจอร์สุดฮอต เป็นสิ่งที่นายหน้ามืออาชีพทุกคนขาดไม่ได้ เพราะเป็นศูนย์รวมสต็อกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในเร็วๆนี้ เรากำลังจะเพิ่มระบบการ Verify เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นสต็อกที่มาจากเจ้าของตัวจริงเท่านั้น สำหรับ Agent Club ที่เป็น community สำหรับแชร์เรื่องราว ปัญหา และข่าวสารต่างๆ ในการทำงาน ในปีหน้าเราจะมีเรื่องราวและข่าวสารดีๆ มาแชร์ให้อัปเดตกันทุกวัน จนคุณอ่านแทบไม่ทันกันเลยครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เป็นส่วนสำคัญมากๆในปีหน้า นั่นคือ Upskill ที่เปรียบเสมือนห้องเรียนของนายหน้า ที่จะมีทั้งคอร์สเรียนออนไลน์และเวิร์กช็อปที่สามารถเข้ามาเรียนกันได้ตลอดเวลา โดยจะมีคอร์สเรียนจากผู้เชี่ยวชาญที่หลากหลาย เช่น การตลาดออนไลน์ ข้อกฎหมายต่างๆ หรือเทคนิคการถ่ายภาพ ที่จะทำให้นายหน้าสามารถพัฒนาศักยภาพได้โดยไม่มีข้อจำกัด และสุดท้ายกับ Morning Boost Podcast ที่จะมาแชร์แนวคิดในการใช้ชีวิตและการทำงาน ที่จะทำให้คุณได้พลังงานบวกและแนวคิดใหม่ๆครับ และนี่คือทั้งหมดที่จะได้ใช้กันในเร็วๆนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ
Stop pulling, stop pulling.